ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้หญิงที่มีค่าในสายตาผู้ชาย คุณจะต้องคิดแบบไหน อย่างแรกเลยนะคะ คุณจะต้องทำตัวเองให้มีคุณค่า ให้ผู้ชายเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาหาคุณเอง เพราะเขาเห็นคุณเป็นคนที่มีค่านะคะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะวิ่งไล่ตามผู้ชาย แล้วก็เรียกร้องว่าทำไมนะคะ ผู้ชายเนี่ยไม่มาทำนู่นทำนี่ให้คุณทำไมไม่เอาใจใส่ทำไมคุณไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ ดังนั้นเนี่ยให้คิดกลับกันนะคะ คุณเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายให้เขาก่อนบ้างนะคะ ถ้าคุณอยากให้เขาเห็นว่าคุณมีค่า คุณก็จะต้องดูว่าการที่คุณอยู่ในชีวิตเขาเนี่ย คุณสร้างคุณค่าอะไรให้กับชีวิตเขาได้บ้างนะคะ คุณสร้างประโยชน์อะไรให้กับชีวิตเขาได้บ้าง เขามีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว มันทำให้ชีวิตเขามีความสุขไหม มี entertainment อะไรบ้างไหม มีประโยชน์ มีความช่วยเหลืออะไรที่เขาได้รับจากคุณบ้างไหมนะคะ คุณจะต้องรู้จักเป็นผู้ให้เขาก่อนบ้าง ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็ทำชีวิตของคุณเนี่ยให้ดี ให้มีความสุขนะคะ เติมเต็มชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองให้มัน 100%นะคะ ไม่ใช่ว่าไปเรียกร้องให้เขาเนี่ยมาหยิบยื่นสิ่งต่างๆ ให้ชีวิตคุณ ในขณะที่ชีวิตคุณเองเนี่ยก็ยังไม่เติมเต็ม แต่คุณต้องการให้เขามาเติมเต็มชีวิตคุณนะคะ แบบนี้นะคะคือเป็นวิธีคิดที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะคะ ดังนั้นผู้หญิงมีค่าก็คือผู้หญิงที่รู้จักเติมเต็มชีวิตตัวเองให้มีความสุขนะคะ รักตัวเองให้เป็นในขณะเดียวกัน ก็รู้จักที่จะรักคนอื่นก่อน โดยการที่ให้คนอื่นก่อนแบบนี้นะคะ ผู้ชายก็จะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีค่าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหาอะไรมาให้คุณเองเลยค่ะ